สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำกระทงใบตองในรูปแบบใหม่แล้วก็ตกแต่งให้มีสีสันสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยการประดับตรงส่วนของใบตองสีอ่อนในลักษณะนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีฐานกระทงใบตองสีเข้มและสีอ่อนดอกไม้ประดับธูปเทียนกรรไกรและตะปูเข็มและก็ตัวแม็กค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำกลีบในลักษณะนี้นะคะ เราจะใช้ใบตองสีอ่อนทั้งหมด4แผ่นค่ะ ก็จะพับกลีบเล็บคุดในลักษณะนี้ หันใบตองสีด้านนวลเข้าหาตัวหันฝั่งแขนไปทางขวา จากนั้นพับมุมใบตองฝั่งขวาเป็นการพับเฉียงลงแบบนี้ ต่อไปก็เป็นการพับโค้งคว่ำลงให้อยู่ระหว่างกึ่งกลาง ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มุมฝั่งขวานะคะ พับเข้ามาด้านในให้เป็นลักษณะมุมตรงในรูปแบบนี้ และฝั่งซ้ายพับมาขวาจะเป็นลักษณะซ้ายทับขวาค่ะ เสร็จแล้วใช้แม็กเย็บด้านล่างในลักษณะนี้นะคะ 1ชุดกลีบเราจะพับกลีบเล็บคุดในลักษณะนี้ทั้งหมด4กลีบค่ะ และต่อไปนะคะ หันใบตองไปในทิศทางเดิม แล้วก็พับเฉียงมุมฝั่งซ้ายลงแบบนี้นะคะ ต่อไปมุมฝั่งขวาค่ะ พับโค้งมาทับฝั่งซ้ายโดยจัดระยะตรงส่วนของมุมใบตองให้เหลื่อมล้ำกันประมาณ 5 เซนติเมตรนะคะ ในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เย็บแม็กด้านล่าง ต่อไปค่ะ เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยนะคะ จากนั้นนำกลีบเล็บคุดกลีบที่1มาค่ะ แล้วก็วางให้อยู่ระหว่างกึ่งกลาง เว้นระยะ1เซนติเมตร แล้วก็เย็บแม็กด้านล่างนะคะ แล้วก็กลีบต่อไปค่ะ ก็วางประกบฝั่งซ้ายหรือขวาก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความถนัด จากนั้นก็ใช้แม็ก เย็บตรงฐานด้านล่างเช่นเดียวกันนะคะ ระยะในการเว้นของการทำกลีบตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนระยะการเว้นได้ตามความเหมาะสมค่ะ เอาที่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็กลีบสุดท้ายกลีบที่4วางให้อยู่กึ่งกลาง แล้วก็ลดต่ำลงมาในรูปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วใช้แม็กเย็บเหมือนเดิม ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นการพับมุมฝั่งขวา โค้งเข้ามาด้านในแบบนี้ และยกมุมให้กว้างออกด้านข้างในลักษณะนี้ค่ะ และฝั่งซ้ายก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ โค้งเข้ามาด้านในและยกมุมออกด้านข้าง จัดระยะให้ได้ตามที่เหมาะสม และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้แม็กเย็บตรงฐานด้านล่างในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นก็ตัดเจียนฐานด้านล่างออกให้ดูเรียบร้อยสวยงามนะคะ และขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำกลีบค่ะ วางกลีบที่1ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางฐาน จากนั้นใช้ตะปูเข็มยึดกลีบต่อไปนะคะ เราก็ปักเรียงในลักษณะเดียวกันแบบนี้ละค่ะ วนขวาหรือว่าวนซ้ายก็ได้ ตรงนี้แล้วแต่ความถนัดนะคะ ในการทำชุดกลีบในรูปแบบนี้นะคะปาจะไม่เน้นจำนวนว่าจะต้องทำทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดฐานความกว้างของกระทงที่เพื่อนๆนำมาใช้งานค่ะ ถ้าตรงส่วนของตามในคลิปนะคะปาเลือกใช้ขนาดฐานที่มีความกว้าง 7 นิ้ว ความสูง 1 นิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็ระยะในการเว้นแต่ละกลีบนะคะปาจะเว้นระยะอยู่ที่ 4 มิลนะคะ จะไม่วางให้ชิดกันจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราวางชิดจนเกินไป จะทำให้ในส่วนของการประกอบชั้นที่2นะคะ ค่อนข้างที่จะทำยากแล้วก็จัดระยะกลีบได้ยากมากๆเลยค่ะ และในส่วนของชั้นที่1ก็จะเป็นกลีบสุดท้ายนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการประกอบชั้นที่2โดยการวางสลับช่องจัดระยะให้ได้ตามที่เหมาะสมแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ปักเรียงวนไปในลักษณะเดิมค่ะ อย่างที่ปาแนะนำตั้งแต่เบื้องต้นว่าจะวนไปทางขวา หรือว่าจะเริ่มวนไปทางซ้ายก็ได้ เอาที่เราถนัดเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้กับช่อง YouTube PPP Channel แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการรับชมคลิปนะคะ สามารถเข้าไปรับชมคลิปได้ที่ทางเพจ Facebook ปลา DIY งานฝีมือดอกไม้ใบเตยค่ะ การทำคลิปในลักษณะนี้นะคะ จะเป็นการสาธิตให้เพื่อนๆได้รับชมในเบื้องต้นนะคะ ถ้ามีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็กลีบสุดท้ายของชั้นที่2ค่ะ เราก็จะระยะกลีบให้ได้เท่ากันเหมือนเดิม และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะประกอบตรงส่วนของดอกไม้ประดับเข้าไปตรงกลางค่ะ ในการใช้ดอกไม้นะคะ ประดับในลักษณะนี้เพื่อนๆจะใช้เป็นดอกอะไรก็ได้ตรงนี้นะคะ เอาที่เราสะดวกเลยค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นการปักธูปเทียนเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ปิดทับด้วยดอกไม้อีก1ชั้นค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ